สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงฮอร์โมนไข่ค่ะ เพราะจากคลิปฮอร์โมนไข่ที่ต่ายเคยทำก่อนหน้านี้นะคะ มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนถามถึงวิธีการใช้นะคะ ถามถึงประโยชน์ของฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็คลิปหลังๆนะคะ ล่าสุดที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยต่ายก็ได้มีการใช้ฮอร์โมนไข่ไปกับต้นมะเขือเทศนะคะนี่ค่ะต้นมะเขือเทศนะคะ ด้านหลังนะ แล้วก็ออกลูกดกนะคะ ออกลูกเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีอีกหลายต้นนะคะ ที่ต่ายใช้ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะกับมะเขือพวงนะคะ ได้ผลดีเช่นเดียวกัน รวมถึงต่ายใช้กับมะระด้วยนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มะระก็ออกลูกดกเช่นเดียวกันค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ ที่ต่ายชอบใช้เลยนี่เลยค่ะทุกคน นี่ฮอร์โมนไข่แบบนี้นะคะจะเป็นสองสีสีเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนอันนี้อาจจะออกส้มๆนะสีสดนะ ส่วนตัวนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยต่ายใช้กากน้ำตาลในการทำค่ะ แต่ทั้งสองขวดเนี่ยต่ายทำจากไข่ไก่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ไข่ไก่แต่ว่าเป็นใช้น้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกสีอะค่ะ แต่อาจจะเรียกผิดนะคะ คือน้ำตาลทรายที่เป็นเม็ดเม็ดสีน้ำตาลนะคะที่ที่ไม่ได้มีการขัดสีที่เป็นสีขาวอะค่ะ ที่ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่นะ แต่ใช้ตัวนั้นค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้น้ำตาลค่ะ จะเป็นใช้กากน้ำตาลนะคะ แต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยก็จะผสมนมเปรี้ยวลงไปด้วยค่ะ นี่ ขวดนี้ยังตึงอยู่เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยทำหมดแล้วก็ใช้อีกทำหมดทำใช้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เวลาเปิดขวดนะคะ จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแก๊สเขาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เมื่อกี้ขวดตึงนะคะ ตอนนี้บีบได้แล้วค่ะ อ่านี่ค่ะ ประโยชน์ของฮอร์โมนไข่นะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนวิธีการใช้ก่อนนะอันดับแรกเลยมีคนถามมาเยอะมากว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะคะฮอร์โมนไข่เนี่ยสามารถใช้ทั้งฉีดพ่นทางใบและสามารถราดรดทางดินได้ทั้งสองวิธีเลยนะคะค่ะก่อนที่เราจะนำไปใช้นะคะ ทุกคนเราก็ต้องมาผสมกับน้ำเปล่าก่อนนะ อัตราส่วนที่จะนำไปใช้นะคะ นั่นก็คือเทฮอร์โมนไข่ค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะลงไปในถังน้ำที่มีน้ำอยู่แล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตร ไม่ควรจะเทเยอะเกินไปนะคะ ใช้แค่ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เพราะว่าเวลาเราราดรดลงไปในดินเนี่ยในกระถางเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ในกระถางนั้นมีจุลินทรีย์หมักหมมอยู่นะ และถ้าเรายิ่งแต่อัดอัดอัดไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้พืชเนี่ยอืดสารอาหารนะคะ ก็คือจะได้รับสารอาหารมากเกินไป เมื่อพืชได้รับสารอาหารหรือปุ๋ยมากเกินไป ก็จะทำให้ขอบใบของพืชมีลักษณะเหลืองหรือว่าเป็นสีน้ำตาลได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยต่างๆนะคะ ไม่ควรจะใช้บ่อยหรือว่ามากจนเกินไปนะ ควรจะใช้อย่างสม่ำเสมอและใช้ในปริมาณที่น้อยนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็บางคนนะคะบอกว่าฮอร์โมนไข่เนี่ยมีการแยกชั้นนะคะ อันนี้พอดีว่าต่ายเขย่าไปแล้วนะคะ แยกชั้นนะคะก็คือข้างล่างเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นเป็นตะกอนตะกอนเล็กๆนะคะ อยู่ที่ตามก้นขวดแบบนี้นะคะ แต่ว่าขวดนี้เนี่ยต่ายเขย่าไปแล้วก็เลยจะมองไม่เห็นเนาะ อาจจะมีตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็มีความขุ่นเล็กน้อยนะคะ ก็คือของใครแยกชั้นไม่ต้องตกใจนะ ก่อนนำมาใช้เนี่ยพยายามเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะ เพื่อให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดจากฮอร์โมนไข่ที่เราทำนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกระถางของต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ต่ายได้มีการราดรดด้วยฮอร์โมนไข่เป็นประจำ ตัวฮอร์โมนไข่นะในนี้เนี่ยเราก็ได้ใส่นมเปรี้ยวลงไปด้วยใช่ไหมคะ ในนมเปรี้ยวก็จะมีแบคทีเรียตัวดีนะคะ แล้วก็มีพวกแลคโตบาซิลัส มีจุลินทรีย์เยอะแยะมากเลยนะคะ แบคทีเรียแล้วก็แลคโตบาซิลัส จุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดกระบวนการหมักรวมกันกับไข่แล้วก็น้ำตาลนะคะ พอเราผสมน้ำนะคะ แล้วก็ราดรดลงไปในดินเนี่ยก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในฮอร์โมนไข่ตัวนี้นะคะ ลงไปอยู่ในใต้ดิน แล้วก็จะช่วยย่อยพวกเศษใบไม้ เศษปุ๋ยที่อยู่ในใต้กระถางเนี่ยค่ะ ให้เกิดกระบวนการย่อยนะคะทำให้รากพืชนั้นดูดซึมอาหาร ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีค่ะ แล้วก็นำไปเลี้ยงต้นพืชนะคะ ให้ต้นพืชที่เราปลูกนะคะ อย่างเช่นต้นมะเขือเทศเนี่ยได้มีลูกได้มีการเจริญเติบโตนะคะ ที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะเนี่ยดูลูกก่อนนะคะ ที่ต่ายเคยถ่ายให้ดูนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ทางนี้อีกเพียบเลยนะนี่ค่ะ พอมีการใช้ฮอร์โมนไข่ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะมีการแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตได้ดี นั่นหมายความว่าพืชของเรามีความสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของฮอร์โมนไข่เนี่ยยังช่วยในเรื่องของการเร่งดอกเร่งผล ถ้าใครปลูกพืชนะคะที่เอ่ออาศัยว่าจะต้องมีผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ มะนาว มะกรูดนะคะ หรือว่าเป็นพวกมะเขือเปราะหรือพริกประมาณนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยให้พืชของเราให้ต้นพืชของเรานะคะ เร่งดอกเร่งผลให้ผลผลิตได้เร็วด้วยเช่นกันค่ะ การที่เราราดรดลงไปในกระถางเนี่ยจะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยย่อยสารอาหารที่อยู่ในกระถางของเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้แห้ง หรือจะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ รวมถึงถ้าในกระถางเรามีถ่านด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้จุลินทรีย์ได้กักเก็บตัวอยู่ในนี้ทำให้ดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ดินก็จะมีความร่วนซุย และถ้าดินดีนะคะ พืชของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะทุกคนแล้วก็มีหลายๆคนนะคะ สงสัยว่าฮอร์โมนไข่เนี่ยใช้กับพืชกินผลได้อย่างเดียวหรือเปล่าจะสามารถใช้กับพืชกินใบได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้านะคะ กวางตุ้ง ผักกาดหรือผักบุ้งนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ รวมถึงพืชกินหัวอย่างเช่นแครอทหรือว่าแรดิชนะคะ สามารถใช้ฮอร์โมนไข่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำใช้กันดูนะคะ เจ้าฮอร์โมนไข่ตัวนี้นะคะทำง่ายนะคะ แล้วก็เวลานำไปใช้ก็ง่ายด้วยนะคะทำไม่ยากเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาตอบคำถามนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนไข่นะคะ และถ้าใครยังสงสัยหรือว่ามีคำถามเรื่องอื่นสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ต่ายก็จะมาทยอยตอบให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ